คลิปนี้จัดมา สอง คันเลยครับ กับตัว Dmax สี่ ประตู แล้วก็ตัวแคปนะ ตัวเตี้ยเกียร์แมนนวลหก สปีด คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่น นะครับ ส่วนคันนี้ สี่ ประตูนะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดเก้า เอส ไมล์แค่ หกหมื่น นะครับ ไมล์น้อยๆทั้งคู่นะครับ แล้วก็ทั้ง สอง คันนี้ผ่านการตรวจสภาพรถมาแล้วจาก Inspection ด้านนอกนะ ตรวจสภาพรถมาทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ จึงมั่นใจได้นะครับว่าโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อ ใครหารถสวยๆนะไว้ใช้งานสักคันกระบะ สี่ ประตูหรือว่าตัวแคปนะฮะดูคลิปนี้ให้จบนะครับ มีรายละเอียดชัดเจน สวัสดีครับท่านผู้ชมมาผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมจัดกระบะ Dmax มา สอง คันเลยนะครับ ทั้งตัวแคปตัว สี่ ประตูนะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับ จัดเข้ามาแล้ว สอง คันนะครับ แล้วก็ สอง คันนี้นะฮะผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน อ่า หกพัน บาทนะครับ ผ่อน หกพัน บาทสำหรับตัวแคปคันนี้นะ หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ แปดหมื่น เท่านั้นนะครับ ส่วนคันนี้ หนึ่งจุดเก้า เอส สี่ ประตูแคปนะครับ ตัวเตี้ย ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไมล์ หกหมื่น ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็คันนี้พิเศษนะ ราคาลงจากหน้าป้ายประมาณ สองหมื่น บาทนะครับผม คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ ไมล์แค่ หกหมื่น แล้วก็ สอง คันนะ เป็นเกียร์อ่า manual นะครับ เป็นเกียร์ manual ทั้งสองคันมีการตรวจสภาพจากอ่า inspection นะครับ จากด้านนอกเข้ามาตรวจสภาพให้เรียบร้อยแล้วว่าคันนี้เป็นเกรด ห้า ดาวนะครับ การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีจมน้ำเดี๋ยววันนี้พาชมคันนี้ก่อนนะครับ นี่เริ่มที่คันนี้นะฮะเป็นตัวแคปนะฮะ หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ แปดหมื่น คันนี้นะไมล์ แปดหมื่น เท่านั้นนะครับเป็นตัวเตี้ยสำหรับใครที่จะนำไปนะฮะทำหากินต่อหรือว่านำไปแต่งซิ่งเพิ่มเติมก็ได้นะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถเดิมเลยนะครับผมกระจังหน้าของเขาเป็นแบบนี้เลยนะนี่นะสีออกเทาๆนะครับผมพร้อมพร้อมโลโก้ตัวแบรนด์ Isuzu ตัวใหญ่ๆนะครับไฟหน้าสภาพใสสวยนะครับเป็นไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับสภาพสวยๆผิวพรรณเหลี่ยมสันด้านข้างคมๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม แล้วก็คันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มีการตรวจสภาพรถมาจาก Inspection นะครับอันนี้คือของบริษัทชิคสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อตรวจสอบดูข้อมูลการตรวจสภาพรถได้เลยนะครับผมคันนี้ตรวจสภาพรถมาแล้ว แล้วก็พิเศษคันนี้นะครับผมซื้อคันนี้รับของแถมพรีเมียมพิเศษวันนี้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับถ้าสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาเลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ แปดหมื่น นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะสำหรับตัวแคปคันนี้นะ หกพัน บาทนะครับล้อแม็กยังเป็นล้อเดิมอยู่นะครับผมเป็นอัลลอยนะครับเป็นล้อกระทะขออภัยครับเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า ส่วนตัวยางนะครับได้เป็นยางดันลอปเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คปียาง ยางปี ยี่สิบ นะฮะยางปี ยี่สิบ นี้ต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆดอกยางลึกๆหาไว้ให้ได้ได้ใช้งานกันต่อยาวๆนะครับผมซุ้มเดิมนะครับโช้คเดิมนะครับมาร์คสีตามสียูครบน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับน็อตเดิมโรงงานนะครับไฟเลี้ยวด้านแก้มให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับกระจกนะฮะสีเดียวกับตัวรถนะครับมือจับสีดำผิวพรรณเหลี่ยมสันนะคมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ นะครับได้เดิมๆหมดแห้งๆแบบนี้ไม่มีรอยสนงสนิมหรือว่ารอยโดนทำสีมานะครับผม ใครสามารถใครที่แบบว่าต้องการอยากได้กระบะนะครับไป สร้างสร้างงานหรือว่าเอาไปแบบว่าแต่งนะสำหรับสายแต่งซิ่งเนี่ยคันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะสำหรับตัว D-Max คันนี้นะ หนึ่งจุดเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมักจะเอาไป ใช้งานกันนะครับผมไฟเบรกหลังนะครับเช็คให้แล้วแท้เดิมโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับผมโลโก้ทุกตัวสอนนะบาร์แบบครบๆแบบนี้สำหรับตัวแคปของเขาเนี่ยแทบไม่ได้โดนใช้งานเลยดูสภาพตัวแคปนะสวยๆเลยนะเนี่ยริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยคันนี้ผมว่าเนี่ยน่าจะส่วนใหญ่วิ่งกระบะเปล่านะแทบไม่ได้บรรทุกเลยนะครับดูผิวพรรณโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้คมๆสวยๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับผมหรือว่ารอยลักยิ้มใดๆนะฮะเข้ามาดูภายในนะครับภายในเบาะผ้าก็มีสีดำสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะฮะเอาไปเนี่ยใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะครับสำหรับตัวม่านบังแดดนะพลาสติกของเขายังไม่ได้โดนแกะออกเลยนะสภาพสวยๆเลยนะครับภายในสวยมากนะครับผมรถไม่มีช้ำเลยนะฮะเลขไมล์การใช้งานแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม สังเกตที่แผงประตูของเขาไม่มีช้ำนะครับผมกระจกเป็นระบบไฟฟ้าให้ฝั่งคนขับนะครับเป็นออโต้นะซอกเดิมๆนะตรงนี้เปิดไฟตัดหมอกให้นะครับพวงมาลัยสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อน เครื่องเสียงเดิมนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะฮะ เอ เอ็ม แล้วก็ต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะเกียร์อัตโนอาขอเกียร์ manual แบบหก speed นะครับเกียร์ manual หก speed สภาพสวยเลยนะรถคันนี้ไม่มีช้ำสติกเกอร์เดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยโดนสาดสีนะภายในสภาพสวยๆเลยนะครับนี่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม น็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเบาะนะเป็นเบาะหนังสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะก็มีเบาะให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่นั่งแถวสองก็สามารถนั่งได้นะตามกฎหมายก็ยังนั่งได้อยู่นะครับผมนะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์นะใครต้องการรถใช้ภายในครอบครัวแต่งซิ่งก็ได้หรือว่าเอาไปต่อยอดทำหากินต่างๆผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับได้เรื่องความประหยัดหรือว่าจะไป boost remap หรือว่าเอาไปใส่กล่องอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสำหรับตัว D-Max คันนี้นะขายดีมากๆคันนี้นะครับผมแล้วก็คันนี้มีของแถมพิเศษให้แน่นอนนะใครสนใจติดต่อเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรมาได้ add ไลน์เข้ามาได้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพผมมีไฟแนนซ์เดินทางไปถึงหน้าบ้านเลยนะครับเวลาจะรับรถนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางผมมีรถสไลด์จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับอ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูคันนี้สี่ประตูนะตัวเตี้ย D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไมล์เก้าอ่าขอแพ้ไมล์หกหมื่น ราคาเนี่ยถือว่าลงจากป้ายหน้าป้ายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูราคาก่อนนะราคาบอสผมใจดีครับปรับลดราคาให้นะจาก สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ขายแล้วขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ เลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็คันนี้นะครับผ่านการตรวจสภาพรถมาจาก สอง สถาบันนะครับของชิคนะครับแล้วก็ของ Apple ตรงนี้นะฮะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะฮะเพื่อตรวจสอบแล้วก็ดูการตรวจสภาพรถคันนี้ได้นะครับเพราะว่าผ่านการตรวจสภาพรถแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดรถไม่ใช่เกรดแบบว่าไม่ชนหนักพลิกคว่ำมาเนี่ยพวกเนี้ย เราไม่เอาเข้ามาอยู่แล้วนะครับก็คือพวกเนี้ยเขาจะตรวจสภาพรถโครงสร้างเป็น ห้า ดาวหรือเปล่าคานหน้าเดิมหรือเปล่าคานซ้ายเดิมหรือเปล่าเปลี่ยนมาหรือเปล่าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้เพื่อดูแล้วก็เช็คข้อมูลสภาพรถได้เลยนะครับ สำหรับตัวกระจังหน้าตัว สี่ ประตูคันนี้นะกระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับผมไฟหน้าฮาโลเจนใสๆแบบนี้ไม่มีรอยแตกร้าวไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะครับผิวพรรณเหลี่ยมสันด้านข้างคมๆสวยๆแต่คันนี้ลงล้อแม็กล้อทองแบบนี้มาให้แล้วนะครับนี่เจ้าของเดิมนะลงล้อแม็กสวยๆแบบนี้มาให้แล้วนะครับเดี๋ยวติตัวปียางเนี่ย ปียางเท่ากับเท่าที่มองเนี่ยคือไม่ต้องเช็คปียางแล้วเพราะว่ายางเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆเปลี่ยนให้เช่นเดียวกันสำหรับคันนี้นะไม่ต้องห่วงนะของเราขายรถที่ดูแลปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับผมรถทุกคันนะครับเราจะเช็คทุกอย่างหมดนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆให้ก่อนส่งมอบนะครับผมแล้วก็ทุกคันผมดูแลเองนะครับก่อนส่งให้ช่างแล้วก็หลังจากส่งช่างผมก็จะมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะไฟเลี้ยวด้านแก้มเรียบร้อยสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับแคปสี่กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับผมผิวพรรณเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับแผงประตูเดิมฝั่งนี้สภาพสวยไม่มีช้ำนะครับเนี่ยครับ ไมล์แค่ หกหมื่น จะเอาที่ไหนมาช้ำซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะฮะเนี่ยครับน็อตเดิมคมๆแห้งๆสวยๆปั๊มเดิมโรงงานนะครับไม่มีแกะนะฮะน็อตไม่มีไขไม่มีแกะนะฮะสังเกตจะไม่มีรอยขันจากประแจหรือว่าเครื่องมือช่างใดๆนะครับมางัดแงะแกะเกาตัวน็อต แล้วก็ประตูเนี่ยคือเช็คให้ดูเลยนะว่ารถไม่ได้มีการชนหนักมาแล้วก็มีการตรวจสภาพจาก inspection จากด้านนอกนะฮะตรวจสภาพให้แล้วทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับซื้อไปสบายใจได้แน่นอนนะครับนี่นะฮะแล้วก็ผมพาชมพาเช็คให้ดูอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเผื่อพี่ๆคนไหนนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะสามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับผมรับรองนะฮะ ให้ดูให้ชมอย่างละเอียดไม่มีการกักข้อมูลนะครับสามารถดูคลิปนี้แล้วก็ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับผมด้านท้ายนะไฟเบรกเดิมนะครับสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวโลโก้ทุกตัวอักษรนะมาแบบครบๆแบบนี้นะครับให้ดูรายละเอียดทุกจุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเช็คกระบะ liner โอ้โหคันนี้ก็ เช่นเดียวกันนะตัวกระบะ liner เนี่ยแทบไม่ได้โดนการใช้งานเลยนะครับดูจากสภาพผิวนะครับรอยถลอกเนี่ยแทบไม่มีเลยผมว่าคันนี้ส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งกระบะเปล่านะครับเพราะว่า คือเหมือนรถนะ ถ้าอย่างตัวแคปถ้าไม่ได้เอาไปทำกินขนของเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะออกมาวิ่งกระบะเปล่า หรือว่าคันนี้ก็มีขนของบ้างเล็กน้อย ไม่ได้ขนของบรรทุกหนักนะสภาพตัว liner เนี่ยยังสวยอยู่เลยนะฮะผิวผ้าเหลี่ยมสันด้านข้างฝั่งนี้คมๆสวยๆ ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะครับ เบาะผ้าสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมเนี่ยครับเบาะสวยๆเลย เอาไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับผมเพดงเพดานนะ สภาพสวย clean นะครับไม่มีรอยสักยงสักยันต์แผงประตูฝั่งนี้สภาพสวยไม่มีช้ำนะฮะ mark สีอ่าขอไปครับรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ mark สีตรงซอกประตูนะฮะไม่มีแกะไม่มีขยับของตัวน็อตนะครับ mark สีอยู่ครบ นะอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับนี่มาดูด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับแผงประตูของเขาสภาพสวยนะครับผมวัสดุต่างๆนะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์กระจกได้ระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะด้านแก้มขวานะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ mark สีแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะครับผมแป้นเบรกแป้นเกียร์แป้นคันอ่าแป้น ตัว แป้นเบรกแป้นเกียร์นะครับไม่มีรอยสนมสนิมโอ้โหพูดลิ้นพันกันนะครับนะครับเดิมนะนี่นะ mark สีแต้มสีอยู่ครบสติกเกอร์เดิมโรงงานนะฮะนี่ครับหัวน็อตคมๆสวยๆปั๊มเดิมโรงงานนะฮะเบาะฝั่งคนขับสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะเอาไปใช้งานกันต่อยาวๆคือเน้นขายรถเดิมๆนะครับของเราเน้นขายรถเดิมๆใครที่ซื้อไปทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันคันนี้แค่แต่งมาเฉพาะตัวล้อแต่ว่า เครื่องเดิมหมดนะฮะเครื่องเดิมหมดนะฮะสติกพวกแผ่นกันความร้อนพลาสติกยังไม่ได้แกะออกนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นทรงสปอร์ตสามก้านแบบนี้นะครับสภาพพวงมาลัยสวยนะครับเครื่องเสียงเดิมนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตัวแอร์เป็นแบบอนาล็อกเกียร์ manual หก speed แบบนี้นะครับผมนี่ครับสภาพภายในสวยกริบเลยนะครับผมไมล์แค่ หกหมื่น เท่านั้นนะสำหรับคันนี้กับตัว D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับตัวสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไมล์ หกหมื่นสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะฮะใครสนใจสี่ประตูตัวนี้นะก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะฮะทั้งสองคันวันนี้จัดมาให้สองคันเลยทั้งตัวแคป ตัวสี่ประตูนะครับผมตัวเตี้ยนะวันนี้ได้มาสองคันนะฮะมารีวิวพร้อมกันสองคันเลยสนใจคันไหนนะฮะติดต่อทักเข้ามาได้เบอร์โทรด้านล่างคลิปสามารถโทรได้ add ไลน์ได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ